นะครับต้องจัดกันหน่อยแล้วครับวันนี้นี่ไม่ได้ เอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนมาผลาญกันป่นปี้เลย นะครับถ้าไม่มีคนอย่างจอมพลมาพูดอยู่บ้างมันก็ได้ใจพวกนี้นี่ อยากให้สสในสภาปากกล้าหน่อยใจกล้าหน่อยเดินตรวจสอบความไม่ถูกต้องความไม่ชอบธรรม นะครับของบ้านนี้เมืองนี้ ดีแต่ผลาญภาษีพี่น้องประชาชนได้มาสร้างและไม่บูรณาการไม่บูรณะ นะครับเปลืองภาษีพี่น้องประชาชนเงินทอนเอาเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้ ฝากอธิบดีกรมทางหลวงสสจังหวัดประจวบสสชุมพรต่อแดนตรงนี้เขาโพต้องมาดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ปล่อยรกร้างว่างเปล่าอยู่อย่างนี้นะครับพี่น้องประชาชนใครกล้าจะมาเที่ยวแล้วครับเอาฝากอย่างนี้ ก่อนนะครับวันนี้นี่เอาเรื่องเขาโพแค่นี้ก่อน นายกรัฐมนตรีสั่งการหน่อยนะครับรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ ท่านต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับผมฟ้องท่านไปทางนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวใช้เงินงบประมาณภาษีพี่น้องประชาชนมาละเลงงบประมาณโดยไม่มีการใช้จ่ายซ่อมบำรุงปล่อยทิ้งรกร้างว่างเปล่าเป็น10 ปีนี่10 กว่าปีแล้วครับที่รกร้างนี่ผมก็ไม่ได้ขึ้นมานานวันนี้มาดูที่มันซ่อมกันแล้วอย่างเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต้องเริ่มใหม่ไหนว่าเป็นรัฐบาลปฏิรูปอย่าปฏิรูปแต่ปากเด็กมันจะถอนงอกเอานะนายกประยุทธ์ เอาวันนี้เข้าเรื่องกันก่อนหมวกกันน็อก นะครับ FC จากจังหวัดพัทลุงบอกว่าต้องพูดเรื่องหมวกกันน็อกหน่อยนะ ต้องพูดเรื่องหมวกกันน็อกหน่อย ผมก็เลยถามก็ว่ามันเป็นระเบียบของกรมขนส่งทางบกหรืออย่างไรหมวกกันน็อกนี่ เพื่อนที่พัทลุงบอกว่าไม่ใช่มันเป็นระเบียบค่าปรับของตำรวจ ที่เขียนค่าปรับขึ้นมาเพื่อที่กอบโกยเงินพี่น้องประชาชนกันแล้วก็หาค่าปรับหากำไร นะครับผมก็ไม่ว่าเจ้าหน้าที่แล้วครับแต่ต้องว่าผู้แทนราษฎรในสภาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนกฎหมายไหนที่ไม่ชอบมาพากล ผู้แทนทั้งหลายจะต้อง ไปคัดค้านไปเสนอแนะให้มันถูกต้องถามประชาชนว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะออกอย่างนี้แต่ทุกวันนี้ออกกฎหมายตามใจกูอะกูจะทำอย่างนี้มีอะไรไหม แล้วเราจะมีผู้แทนไว้ทำอะไรล่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะเอาหมวกกันน็อกว่าไง เขาบอกว่าต่อไปนี่ คนขับปรับ400คนนั่งนี่ไม่สวมหมวกกันน็อกปรับ800เขาว่ากันอย่างนั้นผมยังไม่ดูรายละเอียด ทีนี้ผมอยากจะกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชน นะครับ กราบเรียนไปยังนายกอบตนายกเทศมนตรีต่างๆผู้ที่มีหน้าที่ดูแลภาษีพี่น้องประชาชนเป็นไปได้ไหมล่ะ ซื้อหมวกกันน็อกอย่างดีให้กับพี่น้องประชาชนแจก มาลงชื่อไว้เอา แจกหมวกกันน็อกฟรีๆกันเลยอย่างดี เมื่อแจกไปแล้วถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนไม่สวมใส่ต้องปรับให้หนัก800 400ก็ไม่ว่า นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเราจะต้องมีวินัยด้วยนะครับหมวกกันน็อกเนี่ยมันป้องกันชีวิตป้องกันอุบัติเหตุอย่างแรง ล้มกระแทกมาเนี่ยมันไม่เจ็บสาหัสนะครับพี่น้อง ก่อนที่จะออกกฎหมายมาเราต้องมีมาตรการรองรับกับพี่น้องประชาชนบางคนยากจนไปซื้อหมวกอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ทางเทศบาลทางรัฐบาลต้องจัดหมวกอย่างดีให้กับพี่น้องประชาชน นะครับถ้าพี่น้องประชาชนได้หมวกอย่างดีแล้วไม่สวมใส่โดยไม่มีเหตุอันควร สมควรจะต้องปรับกันละอย่างนั้น นะครับผมก็พูดอะไรไม่ได้มากแล้วครับหมวกกันน็อกนี่ด้วยความรักด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนผมเคยพูดเลยว่า ขนาดหัวตัวเองชีวิตตัวเองยังไม่รักนี่หมวกกันน็อกขอให้ใส่ไม่ใส่เนี่ยแล้วจะมารักประเทศชาติมารักประชาชนมารักสังคมได้ยังไงเราต้องเริ่มวินัยที่ตัวเองก่อนนะครับพี่น้อง นะครับฝ่ายปกครองท้องที่ต่างๆอบต.เทศบาลต้องจัดการซื้อหมวกกันน็อกแจกพี่น้องประชาชนภาษีประชาชนต้องคืนสู่ประชาชนอย่างเห็นผลเป็นรูปธรรมเอาหมวกกันน็อกจบ เอาทีนี้เรื่องอะไรเรื่องปิดเมืองเอา ทีนี้พลเอกประยุทธ์ต้องจัดหนักกันแล้ววันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่สามารถเป็นแคนดิเดต ไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ของพรรคพลังประชารัฐอ่ะ ศาลฎีกาบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ พอไปศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ จะใช้เงินรัฐใช้เงินภาษีประชาชนไปต่อสู้คดีเหมืองไม่ได้ ตอนนี้100 กว่าล้านแล้ว ใช้เงินภาษีพี่น้องประชาชนไป100 กว่าล้าน ไปสู้คดีที่ใช้ม.44 ใช้อำนาจบาดใหญ่ใช้อำนาจตามอำเภอใจไปปิดเหมือง เขาเรียกกันหลายหมื่นล้านถ้าแพ้คดีนะ ทีนี้ล่ะในเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอางบประมาณของรัฐไปใช้จ่ายต่อสู้คดีอย่างเด็ดขาดสสในสภาต้องกล้าหน่อยนะ ออกมาต่อสู้เรื่องนี้ อย่าให้พลเอกประยุทธ์ เอาภาษีพี่น้องประชาชนไปสู้คดีเรื่องใช้ม.44 ปิดเมือง ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังดื้อดึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศต้องร่วมกันกำจัดต้องร่วมกันสกัดกั้นพลเอกประยุทธ์นั่นละ ร่วมกับน้องๆนี่นิสิตนักศึกษา นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าทางการเมืองถึงไหนแล้วไอ้ชู3 นิ้วเนี่ยครับเอาผมก็ชูซะเลยชูซะเลย เอายังสนับสนุนนิสิตนักศึกษาเหมือนเดิมนะครับ ข้อเรียกร้อง3ข้อ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยุบสภา เลิกคุกคามประชาชน ยังยืนหยัดเหมือนเดิมตอนนี้เอาภาษีประชาชนไปใช้อย่างปนปี้ไปสู้คดีเหมืองทอง100 กว่าล้านแล้ว ไม่ได้ พลเอกประยุทธ์ต้องไปขายสมบัติโคตรพ่อโคตรแม่มา ใช้ภาษีประชาชนไม่ได้โดยเด็ดขาดผมจะปลุกพี่น้องประชาชนมาสกัดกั้นต่อสู้อย่างแน่นอน สันติสงบอหิงสา เดินหน้าฆ่าเผด็จการเอากันอย่างนั้น นะครับเหมืองทอง เอาทีนี้แค่นั้นก่อนเหมืองทองวันนี้นี่ นานๆมาก็ไม่พูดมากครับพี่น้อง เอาทีนี้เรื่อง เรือดำน้ำ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเคยมีพระราชดำรัสว่าอ่าวไทยของเราเนี่ยมันตื้น มันไม่เหมาะกับซื้อเรือดำน้ำ แต่ทหารเสนอซื้อเรือดำน้ำผมก็ไม่ว่าทหารนะครับ แต่สสในสภา500 คนที่กินภาษีประชาชนประชาชนเลือกไปเนี่ยทำไมไม่คัดค้าน ทำไมไม่ต่อต้านให้เหตุผล ในขณะที่พี่น้องประชาชนลำบากยากจนผจญโควิดข้าวสารก็ต้องไปขอบริจาคอาหารก็ขอบริจาค แล้วมันเรื่องอะไรต้องไปซื้อเรือรบล่ะ เรืออะไรต้องไปซื้อเรือดำน้ำก็ผมบอกแล้วไงว่าถ้ารัฐบาลดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ ประชาชนก็รักประเทศชาติแต่ถ้ารัฐบาลปล่อยปละละเลยประชาชนประชาชนก็ไม่สนใจประเทศ เพราะฉะนั้น เอาเงินเหล่านี้ครับมาดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะมันดี ข้าศึกมันไม่กล้าราวีหรอกเพราะทุกวันนี้มันกดปุ่มกัน โน่นมันกดมาจากต่างทวีปโน่น มันไม่มีใครเอาเรือดำน้ำไปประจันบานกันแล้วล่ะเห็นไหมขอข้าแม่ทัพอิหร่านน่ะนั่งกดปุ่มเอา เพราะฉะนั้นเราอย่าตาเหลือกตาขาวตาแม่ทัพนายกองสสทั้งหลายต้องออกมาปกป้องภาษีพี่น้องประชาชนหน่อยเพิ่มเงินเดือนผู้สูงอายุ ให้นักเรียนได้เรียนฟรีมีข้าวทุกมื้อ นะครับอันนี้ใช้งบประมาณอย่างฟุ่มเฟือยบอกประชาชนว่าให้ใช้เศรษฐกิจพอเพียงแต่รัฐบาลเองไม่รู้จักพอเพียง อย่างนี้ไม่ได้สสในสภา500 คนกล้ากล้าหน่อยโดยเฉพาะสว250 คนที่พลเอกประยุทธ์เลือกมาอย่างเงียบ ไม่ใช่พอพลเอกประยุทธ์เลือกมาคสช.เลือกมาเงียบหมดไม่ได้ท่านกำลังทรยศประชาชนเพราะกินภาษีพี่น้องประชาชน เอ้า นะครับ ทีนี้ผมชื่นชมหมอชลน่านนะครับ หมอชลน่าน รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกชื่อหน่อยนี่ ท่านโพสต์มาเข้าท่าหน่อยวันนี้นี่ผมอ่านให้ท่านหน่อยนะ หมอชลน่านบอกว่า จำเป็นต้องมีเรือดำน้ำให้ได้ เพื่อความมั่นคงระหว่างประเทศ แล้วภายในประเทศ ที่ไม่มีความมั่นคงเศรษฐกิจย่ำแย่ประชาชนลำบากยากจน ไม่อยู่ในสายตาผู้นำประเทศล่ะ ความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ที่คนในชาติอดตาย มันใช้ได้เสมอไร บำรุงประชาชนได้ดีข้าศึกที่ไหนมันจะกล้ามานะครับเมื่อพี่น้องประชาชนรักชาติแบบขาดใจขาดดิ้นนี่ นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลประชาชนอันดับต้น ไอเรือดำน้ำไม่ต้องมีหรอก ให้เศรษฐกิจมันดีก่อนค่อยว่ากัน นะครับชื่นชมหมอชลน่านครับที่ได้ออกมาปกป้องภาษีพี่น้องประชาชน แม่ทัพนากองผมไม่ว่าแต่สสที่อยู่ในสภาทั้งหลายกลัวทหารทั้งหมด ท่านไม่ต้องกลัวพี่น้องประชาชนมอบฉันทะมอบอำนาจกับท่านท่านต้องสู้แบบแหลกลานเอาความถูกต้องเอาความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนมาก่อน ผมไม่มีเงินเดือนสักบาทยังสู้ตายเลย นะครับ อ้าวเรื่องเรือดำน้ำมาแค่นี้แหละครับ เอา ทีนี้ก็ ยังไม่มีอะไรครับวันนี้นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะถ่ายรูปที่เขาโพเนี่ย ลงไปให้พี่น้องได้ดูว่ามันชำรุดทรุดโทรมยังไงใช้จ่ายภาษีพี่น้องยังไง นะครับวันนี้มาเจอกันแรกเริ่มไม่ต้องพูดมากครับพี่น้องให้ผมไปหาข้อมูลนิดหน่อยนะครับเรื่องต่างๆนะครับช่วงนี้ผมขับรถมากจากภาคอีสานไปภาคใต้จากนะครับเวียนไปเวียนมาเพื่อเตรียมการ นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามรับฟังขอบพระคุณมากที่พี่น้องประชาชน